จากกรณีก่อนหน้านี้นะครับที่คุณสายป่าน อภิญญาได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลง ว่าถูกครูสอนดำน้ำโพสต์ เฟซบุ๊ก หมิ่นประมาททำให้ธุรกิจอุปกรณ์ดำน้ำของตนเนี่ยเสียชื่อเสียงนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนก็เข้าใจผิดไปแล้วด้วย ล่าสุดวันนี้นะครับที่ศาลอาญารัชดาเจ้าตัวและทนายความเดินทางมายื่นฟ้องหมิ่นประมาทครูสอนดำน้ำพร้อมกับเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท ส่วนตอนนี้ครับคู่กรณีก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมา ถ้าโพสต์ขอโทษตอนนี้เนี่ยคงไม่ทันเพราะว่าตนก็เสียหายไปแล้วครับ
หลังจากนี้นะคะศาลก็จะนัดไกล่เกลี่ยค่ะ เดือนมกราคมปีหน้านะคะ เบื้องต้นต้องเจรจาก่อนเพื่อรับทราบนะคะว่าได้ทำไปจริง หลังจากแถลงข่าวไปเนี่ยลูกค้าก็มีมาบ้างนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาค่ะ ส่วนคนที่ยกเลิกไปยังไม่มีสั่งใหม่ ตอนนี้มีคนให้กำลังใจเยอะเลยละค่ะ
ดำเนินการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ
ค่ะ
ที่เหมือนที่แถลงข่าวไปคราวก่อน
เออ
ครับเดี๋ยวให้ป่านพูดเรื่องรายละเอียด
อ่าค่ะ
ค่ะก็วันนี้มายื่นฟ้องนะคะที่ที่ป่านได้แถลงข่าวไปนะคะก็วันนี้ชื่อคนที่มามายื่นฟ้องก็คือนายวรพันธ์อุดมพงศ์ค่ะก็เป็นครูสอนว่ายน้ำคนหนึ่งที่หมิ่นประมาทผ่านเอ่อผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เอ่อเฟซบุ๊กค่ะ
ครับ ครับ Facebook ค่าเสียหายจริงๆเนี่ยพอมาตรวจดูแล้วเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยเป็นสิบล้านเลยแต่ว่าตัวป่านเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจค้าความแต่ตั้งใจให้คดีนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็เลยเรียกแบบที่มันสมควรก็คือประมาณห้าล้าน
เท่าที่ทราบนะคะยังไม่มีแต่ว่าเหมือนเหมือนได้ยินมาเพื่อนๆบอกอยู่เหมือนกันค่ะว่าแบบเออมีการพูดคุยกับเขาแต่เขาก็ยังไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้ามาขอโทษหรือว่าเข้ามาเจรจาอะไรเออโพสต์ขอโทษตอนนี้ก็คงไม่ไม่คิดว่าทันแล้วค่ะเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วอย่างที่อย่างที่เคยแจ้ง
แล้วจริงๆเรื่องนี้มันเสียหายไปถึงว่าตัวต้นสังกัดบริษัทที่ต่างประเทศเนี่ยก็ทราบเรื่องแล้วด้วยฮะตัวอาเคมีที่ที่กรีซนะครับก็ทราบเรื่องด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ทางนู้นเขาจะดำเนินคดีต่อด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
คืออันนี้บอกได้ว่าเรามีการเรียกเขามาเป็นพยานอยู่ในบัญชีพยานด้วยครับแต่ไงเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนึง
คือณตอนนี้ค่ะคุยกับปั่นต้องเป็นขั้นตอนของของของความเอ่อกระบวนการกฎหมายใช่ค่ะ
การยุติธรรมใช่ก็คงต้องมาคุยในศาลเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นค่อนข้างมากแล้วตอนนี้มันเป็นวงกว้างจริงๆครับ
เออตอนนี้คือศาลนัดเมื่อไหร่คะ
ก็จะเป็นช่วงมกราครับนัดไก่เกลี่ยครับแต่ว่าก็มีนัดไต่สวนก็ช่วงมกราที่บอกไปครับช่วงต้นมกราปีหน้า
ต้องต้องนัดมาเจอหน้ากันอีก
ก็คงมาเจอกันที่ศาลนะครับวันที่ศาลนัดครับผม
เบื้องต้นก็คือจะไม่ยอมความถูกไหมคะถ้าเกิดว่า
ป่านคือ
หรือว่ายังไง
เอาเรื่อง
ก็เบื้องต้นก็คือน่าต้องมาดูเจตนาที่เขาแสดงเจตนาก่อนนะครับ
ไม่ยอม
ณตอนนี้ค่ะยังไม่ได้ถือว่าเห็นผลชัดเจนอะไรขนาดนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีแต่พี่ๆเขาคอยให้กำลังใจมากกว่าส่วนตัวลูกค้าเนี่ยหนูว่ามันก็ต้องใช้เวลานะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ